ปิดตำนาน Buddha Boy ถูกตำรวจเนปาลจับข้อหาข่มขืนลักพาตัว สำนักข่าว AP AFP และรอยเตอร์รายงานว่านาย ram bahadur bomjon หรือที่ครั้งหนึ่งเคยโด่งดังในฐานะพระพุทธเจ้าน้อยหรือ Buddha Boy ที่เคยปรากฏตัวในฐานะเด็กหนุ่มที่มีจิตศรัทธาในศาสนาพุทธบำเพ็ญตนอยู่ในป่าของเนปาลและอดอาหารพิจารณาถึงความตายจนมีผู้นับถืออย่างมากและมองมาว่าเป็นองค์อวตารของพระพุทธเจ้าแต่ล่าสุดมีรายงานว่า Buddha Boy ที่ปัจจุบันอายุ 33 ปีถูกตำรวจเนปาลจับกุมตัวข้อหลังล่วงละเมิดทางเพศเด็กสาวและเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของสาวกอย่างน้อย 4 คน โดยตำรวจเนปาลแถลงเมื่อวันที่ 10 มกราคมว่าได้จับกุมตัวนาย ram bahadur bomjon เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่อาสมของนายบำจันที่ชานกรุงกาฐมาณฑุข้อหาล่วงละเมิดทางเพศสาวกและหลบซ่อนตัวอยู่หลายปีโดยหลังจากการเข้าจับกุมตำรวจได้นำตัวนายบำจันมาปรากฏต่อสื่อในวันถัดมาในสภาพถูกใส่กุญแจมือเอาไว้ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่านายบำจันพยายามที่จะกระโดดลงจากชั้น 2 ของอาคารที่พักขณะที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกุมตัวแต่เจ้าหน้าที่สามารถจับตัวเอาไว้ได้สำเร็จและถูกคุมตัวในที่สุด